สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ นาทีชีวิตเป็นลมบนเครื่องบิน ไฟระทึก ดาราสาวเป็นลมบนเครื่องบิน จนต้องให้ออกซิเจน เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่นักแสดงสาวโบเบญจสิริ วัฒนา ยากจะลืมเลือนกับการเป็นลมบนเครื่องบิน โดยล่าสุดเธอได้มาเขียนเล่าเรื่องราวผ่านไอจีส่วนตัวว่า จะเล่าอย่างไรก่อนดี ตัวเองจะเป็นลมบนเครื่องบิน อยู่ดีๆ ก็เหงื่อแตกฉับพลัน พยายามตั้งสติ แล้วเอามือไปหาถุงกระดาษ เพราะรู้สึกอยากอาเจียน หายใจไม่ทั่วท้อง กดเรียกพี่ๆแอร์มาช่วย เขาเอาถังออกซิเจนมาให้ช่วยหายใจ สัก 30 นาทีก็ดีขึ้น คิดว่าอากาศในเครื่องมันร้อนเกินไป หรืออย่างไรก็ไม่รู้ เพราะทันทีที่เครื่อง land ติดพื้นกำลังจอด ก็มีคุณพ่ออุ้มลูกสาว น่าจะประมาณ 5 ขวบ พร้อมทั้งถังออกซิเจนขอทาง รีบมาลูกออกมาจากเครื่อง เป็นการบินครั้งแรกในชีวิต ที่อยากให้ถึงบ้านให้เร็วที่สุด มันทรมานมากที่นั่งแคบๆ ในเวลาที่เราหายใจไม่สะดวก แต่ไม่เป็นไรค่ะ ช่างมันเถอะ มันก็มีวันดีๆ และวันที่ไม่ใช่วันของเราบ้าง ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ เผื่อใครจะขึ้นเครื่องเดินทางไกลๆ ตรวจเตรียมเช็คทุกอย่างให้ดีๆ วงเล็บ นี่ขนาดตัวเองพกทุกอย่างนะ ยาดม ถุงเท้า สุดท้ายขอบคุณพี่ผู้ชายที่นั่งข้างๆนะคะ แกถาม แกไม่รำคาญเรา พวกพี่ๆแอร์ด้วย ตอนนี้คิดว่าปกติแล้วค่ะ ร่างกาย ไฟล์นี้ไม่ใช่ของฉัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ